สวัสดีค่ะช่องมีตังค์กับปู่ถิต
สวัสดีครับ
Channel นะคะ วันนี้นะคะเราพาปู่มาซื้อขนมที่ 7-Eleven นะคะ มาดูกันนะคะว่าปู่จะเอาอะไรบ้างไปกันเลย ไปเลย ไป
ไป
ไปเดี๋ยวไป ไปเลย
ง่ายอ่ะ
นี่ เดี๋ยวนี่กินของนี่มันหนีมือหนี
แม่บัวลอยเผือกไอ้มะพร้าวอ่อนพร้าวอ่อน อร่อยลูก
นี่โป้ โป้โป้หมูไส้กรอกก็ยังมีนี่เบอร์เกอร์ก็มีกินได้
เออ เออไก่ย่างนะ เลือกเอาเลย
หมูหยองน้ำสลัด
หมูหยอง
น้ำสลัด อุ้ยทุกคนเราเจอชีสโทสต์แซนด์วิชนะคะชีสโทสต์แซนด์วิช
โอ้ อะไรอ่ะ ใส่ลงไปเลย
มีข้าวเหนียวหมูย่างเอานี้ดีกว่าเอาเหนียวนี้ดีกว่า
ผมไม่เอา
ข้าวเหนียวหมูทอดดีกว่าเราเปลี่ยนใจแล้วค่ะเราข้าวเหนียวหมูทอดค่ะ
ปาก เลย
ใส่ลงไปเลย
หยิบเลย
น่ากินนะ
น่ากินไหม
น่ากินน่ากินอ่ะลองใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ใส่ลงไป ว้า เฮ้ยอร่อย
อุ้ย ทุกคนเห็นทุกคน เป็นแบบ อะไรวะเนี่ย มันเป็นแบบ เฮ้ยมันเป็นรสสตรอเบอรี่เพราะมันเคยมีแบบรสช็อกโกแลตแล้วก็ white chocolate นะทุกคนดูดิตอนนี้โคตรชอบเลย นี่นะคะทุกคนนี่สุดยอดไปเลยค่ะ
อืมโอ้โห
ซื้อของเป็นอันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปกินที่บ้านกันเลยนะคะทุกคน ไปเลย นี่นะคะที่เราซื้อของมานะคะเดี๋ยวเราจะมากินอะไรนะคะเพื่อนๆมากินเลย
ได้แล้ว
นี่นะคะก็จะมี ข้าวเหนียวหมูทอดนะคะแล้วก็มีสาหร่าย
เออ
ขนมอบ เคี้ยวขนมอบกรอบมะเขือเทศนะคะแล้วก็มีครัวซองอะไรวะครัวซองสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็
เนี่ย <coughs> นี่
เยลลี่ แล้วก็ อันนี้เป็น ขนมปัง หมูหยองน้ำสลัดนะคะแล้วก็ของน้องแม่ตังก็เป็นขนมปัง
เนี่ย
ชีสโชนนะคะแล้วก็อันนี้เป็น บัวลอยเผือกนะคะแล้วก็อันนี้เป็นโบโรนาค่ะกินกันเลยค่ะ
อืม
นี่นะคะ
อร่อย
ว้า
เผ็ดแซ่บถึงใจ
จะถึงใจได้อะโบโรนะ
แอมโบโรนา กินเลยดิ เออ ร้อยไม่ร้อยก็ได้รู้แล้ว
ว่าไง
ไม่เผ็ด อะไร
เนี่ยขนมเปรี้ยว
อะไรนี่
เฉาก๊วย
เฮ้ย
บัวลอย
บัวลอยครับ บัวลอยลองจะดู คิดไม่ออก คิดไม่ออกไอ้บอก
อุ่นไปสิ
ร้อยอ่ะ ร้อยเนาะโอ้ยยอ ร้อยเนาะ
เป็นกระซ่อง อิ่มไหมบ่
อิ่มไหม เนี่ย
อิ่มนะ โป โป โปเคยเข้า 7 Eleven ไหม
ไม่เคย
ถึงชอบไหมชอบไหม
แม่ก็ชอบเรื่องข้าวไม่ถูก
ถึงมาก่อนมันมีไหมอ่ะ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยมี
นี่มึงหมาหมีเนี่ย
ครั้งแรกเลยนะ
มาครั้งแรกครั้งสองอ่ะ ข้าว
ข้าวนะ
เดี๋ยวมันไม่นุกอ่ะ
ไม่นุกอ่ะ
เออ ราตูอิบ ราตูอิบอ่ะ บีบเข้าไปเลย เออ ปังเข้าไปเลยดู
ซึ่งของที่ซื้อมาหรอยไหม
หรอย
หรอยอ่ะ
หรอยอย่างแรง
ว้าว
เพื่อ
หรอยอย่างแรง ทำไมโปซื้อมาน้อยจังอ่ะ
ปูมันชอบปลาแกพ่องปะเนี่ย ปูชอบอ่ะ ชอบแกปูกินได้อ่ะ ปูซื้อ ถ้าปูไม่กินไม่ได้ปูไม่เอา เมื่ออันเนี้ยเมื่อบอกกาย กินไม่ออก คบไม่ได้
คบ
เข้าใจไหม คบ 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 โอ้ย ลำบากนี่ 3 เม็ดเอง 4 เม็ดแล้ว ก็เคี้ยวไม่ออกกันนี่ นี่รู้ไหมเขา เหนือร้อยมันเผือกนี่ ไอ้บัวลอยเผือก ไม่ใช่บัวลอยเผือกเนี่ย บัวลอยแข็ง แข็งจริงๆ เลย
อิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้วเว้ย พอแล้ว อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วนะคะเพื่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ น้องมีตังค์กับปู่ถิต
ด้วยนะค่ะ ค่ะ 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 บ๊ายบาย
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะดำพัมพามพะดำพัมพามพะดำพัมพามพามพามพะดำพัมพามพัมพามพาม